ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม ตัดต่อวิดีโออีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่เป็นที่นิยมกันในการใช้ตัดต่อวิดีโอหรือวิดีทัศน์นะครับในการนำเสนอผลงาน นะครับนั่นก็คือโปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ เกี่ยวกับ ประโยชน์และก็คุณสมบัตินะครับต่างๆที่โปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับนั้นสามารถทำได้นะครับ รวมไปถึงแนวทางในการสร้างงาน ด้วย Ulead VideoStudio 11 นะครับ ในปัจจุบันนะครับงานวิดีโอได้เข้ามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับทั้งด้วยความสามารถของ การทำงานทางด้านมัลติมีเดียนะครับ ที่ทำให้การนำเสนองานของเราน่าสนใจแล้ว ราคากล้องแล้วก็ วิดีโอก็ราคาถูกลง มากนะครับและก็หาซื้อได้ไม่ยากพร้อมกับโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อนะครับ สำหรับสื่อนี้นะครับจะขอเสนอ การตัดต่อด้วยโปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการตัดต่อเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ในการ ทำงานด้าน วิดีโอต่างๆนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาพบกับความหมายของโปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับ โปรแกรม Ulead นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอหรือวิดีทัศน์นะครับในการนำเสนอผลงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางงานทางด้านกราฟิกนะครับการนำเสนอผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ในการศึกษาต่างๆนะครับUlead VideoStudio 11 นะครับยังเป็นพื้นฐานในการตัดต่อนะครับ และก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับในตัวอย่างนี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่าง คร่าวๆนะครับของ การใช้ Ulead VideoStudio 11 นะครับ ในการนำไปใช้งานนะครับ หนึ่งนะครับก็คือเพื่อแนะนำองค์กรและก็หน่วยงาน การสร้างวิดีโอเพื่อแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับในการนำเสนอข้อมูลของหน่วยงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐและก็เอกชนนะครับ เพื่อสร้างความน่าสนใจนะครับให้กับท่านผู้ชม นะครับ และก็ยังก่อให้เกิดความเข้าใจนะครับในตัวงานที่ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปครับ 2นะครับ เพื่อบันทึกภาพความทรงจำนะครับ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญต่างๆ เช่นการเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ งานวันเกิด งานแต่ง งานรับปริญญา งานเลี้ยงของหน่วยงานหรือองค์กรนะครับ ซึ่งเดิมเราจะเก็บข้อมูลไว้แบบภาพนิ่งนะครับ แต่วิดีโอนี้เราสามารถ ตัดต่อเป็นภาพยนตร์นะครับ หรือเป็น หนังสั้นหรือเป็นวิดีโอนำเสนอเป็นรูปภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ คือคุณครูนี่จะสามารถสร้างสื่อการสอนในรูปแบบวิดีโอไว้นำเสนอได้หลายรูปแบบนะครับ เช่นเป็นวิดีโอโดยตรงนะครับ เป็นภาพวิดีโอประกอบในโปรแกรม PowerPoint นะครับ เป็นภาพวิดีโอประกอบใน โปรแกรมต่างๆนะครับ ที่ คุณครูต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านการสอนเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ 4นะครับ การนำเสนอรายงานวิทยานิพนธ์และงานวิจัยต่างๆนะครับ ซึ่ง ปรับเปลี่ยนจากการนำเสนอจากรูปแบบเดิมนะครับ ที่เป็นเอกสารภาพนะครับ ที่ใช้เอกสารภาพในการประกอบแผ่นชาร์ตแผ่นใสนะครับ ให้ทันสมัยเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โดย เพิ่ม การนำเสนอโดยใช้ รูปแบบเป็น วิดีทัศน์นะครับ เป็นรูปแบบการนำเสนอวิดีทัศน์ เป็นในสไตล์ของรูปแบบวิดีโอนะครับ เพื่อนำเสนอผลงานของตัวเอง นะต่อไปนะครับวิดีโอที่5นะครับ ก็คือวิดีโอสำหรับบุคคลพิเศษนะครับ วิดีโอสำหรับบุคคลพิเศษ บุคคลสำคัญนะครับ ในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับ อาจหมายถึง วิทยากรที่เชิญมาบรรยาย ผู้จะเกษียณอายุ จากการทำงาน เจ้าของวันเกิดผู้บ่าวสาว โอกาสของบุคคลที่ได้รับรางวัลต่างๆนะครับ ที่กล่าวมานี้คือส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เรามองเห็นความสำคัญของงานวิดีโอมากขึ้น และได้รู้จักการทำงาน โดยใช้วิดีโอนะครับในการตัดต่อ ภาพต่างๆนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ไม่ได้ลงทุนมากและก็ยุ่งยากอย่างที่ ทุกท่านคิดนะครับ ก็คือสรุปได้ว่าวิดีโอที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ลงทุน นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับความประณีตและก็ความคิดสร้างสรรค์ของผู้ที่สร้างหรือทำวิดีโอ ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูแนวคิดนะครับในการสร้างวิดีโอนะครับ ก่อนลงมือสร้างผลงานวิดีโอสักเรื่องนะครับจะต้องผ่านกระบวนการคิดการวางแผนอย่างรอบคอบ นะครับไม่ใช่ถ่ายวิดีโอแล้วก็นำมาตัดต่อเลยนะครับโดยไม่มีการคิดให้ดีก่อนที่จะถ่ายทำ เพราะปัญหา พวกนี้นะครับมักเกิดขึ้นเสมอก็คือ การที่ไม่ได้ภาพตามที่ต้องการเนื้อหาที่ถ่ายมาไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการนำเสนอนะครับในที่นี้ขอแนะนำแนวคิดในการทำงาน สร้างวิดีโออย่างมีประสิทธิภาพนะครับตรงตามความต้องการ จะ ไม่ต้องเสียเวลามาแก้ไขในภายหลังนะครับโดยมีลำดับแนวคิดของการสร้างวิดีโอเบื้องต้นดังนี้นะครับก็คือ 1. การเขียนสตอรี่บอร์ดนะครับสิ่งแรกที่เราควรเรียนรู้ก่อนสร้างงานวิดีโอนะครับก็คือการเขียนสตอรี่บอร์ดคือการจินตนาการฉากก่อนที่จะถ่ายทำจริงนะครับ ในการเขียนสตอรี่บอร์ดอาจมีวิธีง่ายไม่ถึงกับต้องวาดภาพประกอบก็ได้นะครับเพียงเขียนวัตถุประสงค์ของงานที่ชัดเจนว่าต้องการสื่ออะไร งานประเภทไหนจากนั้นดูว่าเราต้องการภาพอะไรบ้าง เขียนออกมาเป็นฉากเรียงลำดับ1 2 3นะครับเป็นต้น 2นะครับก็คือเตรียมองค์ประกอบต่างๆที่ใช้ในการทำงานวิดีโอนะครับเราต้องเตรียมองค์ประกอบต่างๆให้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพนิ่งไฟล์เสียงหรือไฟล์ดนตรีต่างๆนะครับที่ใช้ในการประกอบในการตัดต่อ 3นะครับเป็นขั้นตอนสำหรับการตัดต่อวิดีโอนะครับ การ ตัดต่อคือการนำเอาองค์ประกอบต่างๆนะครับที่เราเตรียมไว้ มาตัดต่อเป็นงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอจะออกมาดีน่าสนใจเพียงใดนะครับขึ้นอยู่กับการใช้เทคนิคการตัดต่อเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราต้องเรียนรู้ ในขั้นตอนต่อไปนะครับในคลิปต่อไป 4นะครับการใส่เอฟเฟกต์การตัดต่อเสียงนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนที่เราต้องตกแต่งงานวิดีโอด้วยเทคนิคพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นสีการใส่ข้อความหรือเสียงดนตรีที่ช่วยให้งานของเรามีสีสันและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไป5นะครับ การแปลงวิดีโอนะครับเพื่อนำไปใช้งานจริง ขั้นตอนการแปลงวิดีโอเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำงานวิดีโอ เราได้ ทำงานวิดีโอที่เราได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับนั้นไปใช้งาน โปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับสามารถทำงานได้หลายรูปแบบนะครับเช่นทำเป็นVCD DVD หรือเป็นไฟล์ WMV นะครับสำหรับนำเสนอทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับ สิ่งที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือความหมายและก็ประโยชน์ที่เกี่ยวกับโปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในคลิปหน้านะครับ เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแถบเครื่องมือและก็คุณสมบัติการใช้งานการเรียกใช้งานของเครื่องมือในโปรแกรม Ulead VideoStudio 11 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ